ครับทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกแล้วกับช่อง KJ12 ครับ วันนี้จะมาเล่นเกม PUBG Mobile วันที่ 2 นะครับทุกคน ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นโหมด rank กันนะครับ ซึ่งมีของเข้ามาหนึ่งนะทุกคนขอรับก่อน ไม่มี item อะไรให้รับ นี่ครับ ก่อนอื่นเรามาสุ่มกาชาหนึ่งใบกันก่อนนะทุกคน เพราะว่าผมรวมเอานะ เนี่ยทุกคนผมอยากได้ชุดเนี้ย มันสวยอะทุกคน ชุดนี้ก็ได้นะ เนี่ยทุกคนชุดนี้ก็ได้ มีหลายชุดนะชุดนี้ก็ได้เนี่ยได้หมดเลย อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้นะทุกคน อันนี้ก็ได้ ขอนี้ก็พอแล้วกันเพราะชุดนี้ก็เท่ละ เอายิงกันไป ลงมาแล้วได้เป็น ชึบ หัวฉลามผมมีแล้วทุกคน เนี่ยทุกคนผมมีอันนี้แล้ว No willing คนมาเล่นกันเลย มาแล้วลูกผู้ใจบันดี <coughs> แต่ไปตอนเข้าเกมเลยแล้วกันโอเคครับตอนนี้ก็คือ นี่นะ มาดิมานี่ฟัน
เอาหนูพาเช็ดจมูก
ไปไหน มานี่เลย โอ้มาแล้ว KX2KJ12 นี่ มาแล้วมาแล้ว Shooting Range นี่ เซเวอร์นี่โอเคมาทุกคน จะโดดสักเซเวอร์นี่แล้วกัน โอ้ยดิ่งดิ่งดิ่ง ดิ่งไปประมาณนู้นนะทุกคน ดิ่งไปดิ่งไป ดิ่งไปดิ่งไป ดิ่งไปก่อนนะทุกคน ยิงไปฝั่งนู้นโอเค landing ลงมาฮึบนี่นะทุกคน โหนไปฮึบ โอเคประมาณนี้โดดมาได้ประมาณนี้กัน ซึ่งเกมนี้ก็ น่าจะตึงนะทุกคนเพราะว่า มันน่าจะมีตัวเยอะอยู่ น้ำมันมาก่อน ชุดเกราะแล้วก็มีพวกระเบิดอะไรอย่างนี้ด้วย เก็บมาก่อนนะทุกคน นี่เอานี้ก็หมวกโอเค หมวกกันน็อก ต่อไปมาเข้าหลังนี้แล้วกันเพราะว่าหลังนี้น่าจะมีของนะทุกคน มีแต่ปืนอะไรไม่รู้นะกากๆเต็มเลย ไม่ค่อยมีปืนนะทุกคน แล้วแถวนี้ไม่ค่อยมีปืนเลย ขอปีนขึ้นไปก่อน เอาไปได้อยู่ ตอนนี้ไม่มีอันนั้นเลยทุกคนไม่มีพวกเอ้ย ตอนนี้เจอคนแน่นอน ไม่ค่อยมีปืนให้ผมเลยอ่ะเอ้ยนี่ไงเจอปืนพอดีเลย โดดลงไปก่อน เฮ้ย เกมนี้มันเป็นเกมที่มันแบบเล่นยากนิดหน่อยก็คือเพราะว่ามันเวลาโดดลงจากรถนะครับ มันจะเจ็บนะทุกคนเอ้ยปืนโอ้โหปืนนี้ได้อยู่ <coughs> โอเคมาทุกคนเดี๋ยวผมไปเอารถก่อน ซึ่งมันจะมีรถอยู่นะทุกคนไหนวะ ตรงไหนทุกคนไปเอารถก่อน เมื่อกี้สายชาร์จอยู่นะทุกคน ไป เอารถก่อน โอเคมาผมหานั้นก่อน ไปหาตัวกัน เราจะขึ้นรถไปดีกว่านะทุกคนเพราะว่า รถมันปลอดภัย เอ้ยบิ๊กฟุต บิ๊กฟุต มาผมว่าบิ๊กฟุตน่าจะดีกว่านะทุกคน นี่มาแล้วบิ๊กฟุต ว่าบิ๊กฟุตโดนยิงยางง่ายนะทุกคน โอ้80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้อยู่ เอ้ยหักซ้ายโอเคได้อยู่แล้วทุกคน มาผมจะเหินผมจะเหิน ตัวนี้ ยังไง100 กิโลเมตรตรงนี้ไม่ บิ๊กฟุตเหินได้ด้วย โอเคครับมา เออทุกคนระวังโอ้ เกือบตาย วันนี้เหินลายลุงภู EP 2 พามเอาไว้ นี่โอ้ยกิ่งซึ่ง <coughs> เพราะว่าผมจะต้องไปหาฟาร์มของต่อนะทุกคน นี่ <coughs> ไปทางนี้ เหินลายลุงภู <coughs> เนี่ยมาแล้ว เนี่ยครับมาแล้ว ไม่ค่อยมีของ โอเค ซึ่งเอาระเบิดแฟลชมาด้วยนะทุกคน เพราะว่าระเบิดแฟลชนั้นมันดีมาก เอาเมื่อกี้ผมเก็บแม็กมาแล้วนะ ว่าแล้วผมจะไปเอาอีกคันนึงดีกว่า คันนึงมันจะเป็นรถอะไรนะ <coughs> รถซิ่งๆอ่ะทุกคน ไม่เป็นไรหรอก เรียบร้อยกันคัดไปเลยยาวๆยาวๆมาแล้วจังหวะนี้ ไปซื้อของในร้านก่อน ร้านค้าเนี่ยมันก็ขึ้นไปยากซะเหลือเกิน ทางนี้ก็เข้าไม่ได้ โอ้โห อะไรของมันวะ ไม่เป็นไรเลย เฮ้ย มาดิ เป็นไง ผมเริ่มเล่นเก่งขึ้นนิดหน่อยนะทุกคน เพราะว่า <coughs> ชุดนี้ดีกว่านี่ ชุดเท่จัด ผมว่าผมซื้อยาอะไรก่อนนะทุกคน มาซื้อยาครับผม ยามันใช้2อันหมดเลยอะ ผมมีอยู่อันเดียว เอ้ย ผมไม่มีเลยอะ หายาก่อน ไหนยาเนี่ย มันก็ทางนี้ เอาแหลกๆหน่อยนะคน เพราะว่าเครื่องผมมันไม่ค่อยดีนะ อันนี้มันดาดฟ้าที่มันไม่ค่อยมีอะไรเลย มียาได้อยู่ ได้ยามาแล้ว ดีใจมาก รู้ไหมทุกคนยามันหายากมาก <coughs> เฮ้ย มีตัว สวยได้อยู่ โอ้โห มีแต่อะไรไม่ดีเลยเนี่ย ไม่เป็นไรกินน้ำก่อน โดบน้ำไปกระป๋องหนึ่ง โอ้ย ได้นี้มาแล้ว ที่บันแผลกากๆกันหนึ่ง อย่างน้อยมันก็ได้อยู่นะทุกคน เดี๋ยวไปเอารถก่อน ไปซื้อของก่อนนะทุกคนจะเป็นเดี๋ยวผมจะไปซื้อยา โอเคได้ลูกกระสุนลูกซองมาเยอะอยู่ ระเบิดด้วย เป็นระเบิดมือนะทุกคน ซึ่งผมจะซื้อยานี้ ซื้อมาต่อเลย ซื้อมาหมดเลยนะทุกคน โอเคมา โอเคไปทางนู้นเลย โอเค โอ้ยเกือบตกเอ้ยเกือบโดนแล้ว แน่แน่ <coughs> ซึ่งตอนนี้คือผมหาตัวอยู่นะ เหินมาเลยเหินเจ็บ โอ้ยยกล้อโชว์ไปหนึ่งจังหวะนี้เหินลายลูกบูอีว้าว ซึ่งแรงตอนแรกๆมันก็จะ แบบง่ายหน่อยนะทุกคนเพราะว่า มันผมมุ่งแรงบอลนะทุกคน มาเลย ยกล้อไปหนึ่ง นี่ จังหวะนี้มาแล้ว เฮ้ยเลโซนเลโซน กลับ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  ไปเลยไปทางนู้น ผมจะไปประมาณกลางเมืองนะทุกคน โอ้โหเรียบร้อยเลยจังหวะนี้ โอ้ย มีตัวคากันได้แล้ว เชื้อเพลิงเริ่มต่ำแล้วนะทุกคน เติมน้ำมันก่อน <coughs> ไปกันต่อ หาตัวต่อไป แต่ว่ามันไม่ค่อยมีตัว ไหนตัวบ้างวะเนี่ย ไม่ถอยหลังได้ด้วยนี่ นี่ครับขึ้นแบบง่ายๆเลย หักซ้ายโอ๊ยหักขวาอุ้ยโอ้ยเกือบชนแล้วทุกคนเมื่อกี้ เฮ้ย airdrop หรือเปล่า airdrop หรือเปล่า อย่าบอกนะว่า airdrop อะ airdrop มันจะไปทางไหนเนี่ย เครื่องบินรอผมด้วย มาดิเครื่องบินรอผมด้วยดิ เครื่องบินหายไปไหน เครื่องบินไปไหนแล้ว เอาเครื่องบินไปแล้ว เฮ้ย มาเลย มาดิเป็นไง โอ้จัดมาเลย จังหวะนี้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย นี่ได้อยู่ พอยิงได้อยู่นะทุกคนนี่ <coughs> ทำไมมันไม่โดนวะ เนี่ยมันกดไม่ค่อยติดมันก็ไม่แน่ใจนะทุกคน คานหมอบอะไรได้ด้วย มาคนมาผมตั้งค่าปุ่มแป๊บหนึ่ง เสียดายไหม <coughs> โอเค <coughs> ไปต่อนะทุกคน ว่า แถวๆนี้น่าจะมีตัว ผมว่าอยู่ทำไมมันยิงได้ทีละเม็ดนี่ เนี่ยทุกคนมันกดไม่ติดนะ ไอ้ปุ่มฝั่งซ้ายนะผมมันกดไม่ค่อยติด ก็ เวลายิงอ่ะ เนี่ยทุกคนลูกกระสุนผมว่าจะหมดนะแต่ว่า เนี่ยมันยิงไม่ออกจริงๆนะทุกคน ว่าผมยังกดยิงได้ปกติอยู่เลย โอเคมา ไปกันต่อโอ้โหปิงเต็มไปหมด ถ้าผมปรับปุ่มมาเปลี่ยนไปอย่างเงี้ย แล้วผมเอานี่มาไว้ตรงนี้แทน มันจะปรับยังได้เลยเห็นไหม ถ้าเป็นแบบนี้ มันจะตรง ถ้ามานะทุกคนไป โหลูกกระสุนก็จะหมดแล้ว โน่ ไม่น่าเล่นปืนยาวเลยแบบนี้ แถวทุ่งหญ้าน่าจะมีตัวนะทุกคน เป็นไงโชว์เหินไหมโอ้โหเหินนิดหน่อยไม่เป็นไร <coughs> จังหวะนี้ เหินยังไงเหินปึ๊บมานี่โอ้เหิน เฮ้ยรถอะไรอ่ะ
Watch out!
โอ้รถดีเลยคันนี้ <coughs> คันนี้คือซิ่งมากทุกคนไม่เชื่อดู <coughs> แป๊บเดียวไป100แล้วอ่ะ120เลยไหม จังหวะนี้โอ้110กว่าทุกคน อุ้ย airdrop มีชุดพรางให้ไหม ไม่มีชุดพรางให้เลย โอเค ชุดพรางชุดพราง โอ้ได้อยู่เลย จังหวะนี้ก็คือได้เลยแหละ <coughs> จังหวะนี้ หาตัวเลยครับ โอ้โหมีตัวตรงไหนผมหา <coughs> เอ้ยมอไซค์ มอไซค์ล้มเลยอ่ะ ลงก่อนลงก่อนมีตัวมีตัว แตกสวย โอ้โห โหดจัดเลย มาเลย เอ้ยลูกกระสุนลูกกระสุนเยอะแยะเลย แต่วันนี้ก็คือ ได้ยามากล่องหนึ่งกล่องใหญ่เลย ขับมอไซค์ต่อดีกว่า <coughs> มันมอไซค์ทรงเฉงมั้ยเนี่ยทุกคน <coughs> นี่เวลาขึ้นนี่กด นี่เป็นไงเอ้ยรถตีลังกาเป็นไง นี่มา เวลาลงเขาเวลาลงเขา ลงเป็นอย่างนี้ มาดูเวลาขึ้นเวลาขึ้น ขึ้นผมว่าขึ้นฝั่งนี้ <coughs> ฝั่งนี้ขึ้นดีกว่า นี่ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ โอ้ยรถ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  เนี่ยทุกคนเวลาปล่อยนะมันจะเป็นเหมือนทรงเชงอ่ะ <coughs> นี่ยกล้อโชว์ ตอนนี้ก็คือผมจะอยู่ในวงอย่างนี้นะ ลงแหม รถเป็นไรอะรถ โอ้ อะไรของรถมันเนี่ยรถเดี๋ยวไปไปมามาก็พังเนี่ย <coughs> มาขึ้นเขากันต่อเขากระโจม เป็นไงทุกคนเว้ย รถอย่าใจเย็นใจเย็นรถโอ้โห มาดิจังหวะนี้ลงเขาแบบเร็วแรงเว้ย รถกิ้งอีกแล้ว ต่อยรถเลยเอ้ยขับตีอ้อมไป ขึ้นนี่จังหวะนี้ขึ้นแหมเอ้ย น้ำมัน ของดีมีมูลค่านี่หว่า เดี๋ยวก่อนแหม แน่ๆเบรกฉุกเฉิน นี่จังหวะนี้โดดลงมาก่อน เพื่อที่จะวิ่งไป เอา airdrop ซึ่งตอนนี้เหลือ13คนเองนะทุกคนเอา เหลือ12คนแล้ว ชุดกอริลลา เนี่ยชุดกอริลลาเนี่ย ดูคน เรานี่ แตก อันนี้คือแตกไปแล้วหนึ่ง ตรงนี้ครับ มา airdrop มาแล้ว airdrop อยู่ตรงนี้นะคน โอเค จังหวะนี้ครับ เอ้ยทุกคนมีตัวยิงผม มีตัวยิงผมครับ ตอนนี้ผมหลบเยอะ ยิงผมไม่ได้นะทุกคน แตกสวย ตัวนี้ครับ แตกไปแล้วหนึ่งตัว มีวิ่งมาแล้ววิ่งมาเอาศพครับ คือต้องวิ่งมาเอาศพ นี่ ได้ปืนอะไรมาด้วย นะครับ วงเข้าข้างเราครับ แต่ไม่ใช่คือวงเข้าข้างเรานะทุกคนเพราะว่า วงมันอยู่เราอยู่ในวงนะทุกคน รถมอไซค์ทรงเพลง ขึ้นมาเลย ลง แหม เอ้ยขวา เดี๋ยวต่อให้นี้ เรียบโอเค นี่คือเรียบร้อยแล้วเบรก แหวนเป็นคนเป็นคนเป็นคนแฝงคนจะมาจาก หาคนครับหาคน โอเค เออจับจับจับ มาครับแล้ววันนี้กระโดดขึ้นมา เฮิร์นโอเวอร์โทวา กลับเข้าวงก่อนทุกคน ครับวงผมเข้าวงก่อน รีบเข้าวงเพราะว่าตอนนี้วงกำลังมาแล้ววงแรงด้วยนะคน ตรงนี้คือไม่มีคนแล้ว ในวงเนี่ยถ้าไม่มีคนเลย ยังไม่เห็นคนเลยอ่ะ มันมีอีกตัวนึงนะคนเมื่อกี้ผมเห็นมันวิ่งไปไหนแล้ว เช็คก่อนเช็คก่อน มันอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า ไม่มีตัวนะตรงนั้น